มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีที่เคารพรักสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J01 official ครับพี่น้องครับ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวในสำนักงานให้พี่น้องได้รับทราบรับชมอย่างคือเก่าครับ ตอนนี้ป้าคือแปลนนะว่าพี่น้องครับนี่ แปลนคักครับ อภินันทนาการจากป๋าอ้วนและเสี่ยอ๊อกครับพี่น้องครับนี่ ป้าจวดคักอีหลีครับนี่ครับนี่ ขณะนี้เวลาประมาณ 6 โมง 10 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ 6 โมงแลงครับ 6 โมงแลงครับพี่น้องครับ 18 นาฬิกา 10 นาที พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ครับพี่น้องครับนี่ มาตามลุงตู่มาเบิ่งความเคลื่อนไหวในสำนักงานจักหน่อยครับพี่น้องครับ รายงานต่อครับพี่น้องครับ สำหรับเอฟซีหมอลำเพชรลำเพลิน แล้วก็เอฟซีทั่วๆไปนะพี่น้องเด้อ ที่เสียสละเวลาเข้ามากะมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้รู้สึกว่า เฮ้อ ใต้รูปคือแปน ใต้รูปเบิ่งตะไกลครับพี่น้องครับ ใต้รูปคือแปนแท้ นี่แสดงว่าจะได้ใกล้เวลารื้อรูปแล้วครับพี่น้องนี่ <laughs> ตอนนี้ของก็กำลังทยอยออกมาแล้วนี่ครับ แสดงว่าสิมีการเริ่มแล้วครับนี่ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มก็คือสิ มื้ออื่นสงสัยสิรื้อรูป รื้อรูปแล้ว ก็คือสิมีทำการสร้างนะครับ ก่อสร้างนะครับพี่น้องครับเนี่ย แผนกทาสีมื้อนี้ก็สิมีจ่าสมหมาย แล้วก็น้องอุ้ม น้องชินครับพี่น้องครับ มาทาสีมื้อนี้ โอ้ ทาสีไปได้หลายตัวเลยครับ ทั้งสีขาวทั้งสีเขียวครับพี่น้องครับเนี่ย ตามมา ตามมาครับ มื้อนี้เสี่ยอ๊อกได้จักคลิปแล้วเนาะ มื้อนี้เสี่ยอ๊อกมื้อนี้ <laughs> มารอบเที่ยงเมื่อกี้ก็มาอยู่นะพี่น้องครับ มาถ่ายอยู่ไปได้ 3 นาที แบตเตอรี่เมิดครับ บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ ปกติแล้วมันสิเมิดประมาณพุ้น 2-3 ทุ่มมันสิเมิด อันนี้หากับประมาณเที่ยง คือสิบ่ได้แบตเตอรี่ คือสิบ่เมิด ก็บ่ได้เบิ่งนะครับ บ่ได้เอะใจ เข้ามารถ พอแต่ยกขึ้นมาพอ 2-3 นาที แบตเตอรี่เมิดซ้ำ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเลยพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยังครับ มาใหม่ครับ มาใหม่ครับ สวัสดีครับจ่าสมัย จวดหรือยังวันนี้ จวดหรือยัง <laughs> เอ้า คือรื้อไวแต่ใครมารื้อให้นี่
ช่วยกันรื้อครับ
บ่ ใครบ้างรื้อวันนี้ ทีมงานทาสีกับทีมงานตัดหญ้า
แล้วก็พ่อ ไอ้ลูกผู้ใหญ่
อ๋อ
ห้าคนครับ รื้อกัน
ป้า คือจวดแต่ว่าสุดยอด สุดยอด สุดยอดดีครับพี่น้องครับ
ไม่เอาลงหรอก เพราะว่าช่างเขาจะเอาไว้ออก
อ๋อ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนใช่ไหม ช่างมาแล้วใช่ไหม
เนี่ยช่างครับ
โอ้ แสดงว่าช่างเริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องครับเนี่ย เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เหล็กหลาก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย มา แสดงว่าวันนี้ช่างมาทำงานแล้วนะครับ มีการตัดเหล็กแล้วครับเนี่ย เพิ่งเชื่อมวันนี้บ่จ่าสมัย โอ้ งามหมดตัวแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ครับ เหล็ก
แล้วก็ 8 วันกับ 10 วันที่เนี่ย
ข้านคางมันนี่ครับนี่ ฮะ
8 วันกับ 10 วันเสร็จอะ
8 วัน 10 วันเสร็จ โอ้ ก็แน่นอนเนาะ มุงสังกะสีเด้ ด้วยไหม เสามันเด้สะ เชื่อมเฉพาะคานใช่ไหม ยังไม่ได้ประกอบใช่ไหม
ใช่ ประกอบแป๊บเดียวแกบอก
โอ้ เชื่อมคานประมาณ 7-8 วัน เอา โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ นี่สำหรับความเคลื่อนไหวในทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮา จวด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 นะ ตามมาเลาะมาครับพี่น้องครับ นี่ ตอนนี้จ่าสมหมายกำลังทำความสะอาด ป้า สุดยอดพ่อบ้านครับพี่น้องครับ วันนี้แม่ครัวแต๋วทำอะไรกินครับวันนี้ครับ
โอ้ ก็ผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
ให้เด็กกิน
เออ มาสัมภาษณ์จ่าอ๊อกจักหน่อยนะพี่น้องครับ มื้อนี้หลังจากที่ตอนเช้าฮอดตอนแลงยังไม่ได้ร่วมกลางคืนนั่นนี่ครับ ตอนเช้าฮอดแลงจักคลิปแล้วจ่าอ๊อกเฮานี่ ป้า คือมาเสียเปรียบจ่าอ๊อกแฮงแต่ว่านี่ มันแม่น 10 คลิปหรือเปล่าครับนี่ <laughs> เออ สะสมตัวครับ เฮาคนเบิ่งบ่ฮอดพันก็ซ่างครับ เฮาก็ 500 ก็ 10 คลิปก็ 5,000 พุ้นนะครับพี่น้องครับ 500 ก็แม่นบ่ครับ 500 5,000 บ่ 10 คลิปนี่ ว้าย สะสมแต้มไปเรื่อยๆ นะครับ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ จ่าอ๊อก สวัสดีครับจ่าอ๊อก
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใด น็อกดาวน์มีคนจองบ่ น็อกดาวน์นี่ ฮะ น็อกดาวน์มีคนจองยัง น็อกดาวน์สรุปแล้วเนี่ย
ยัง ยังครับ
ยังอยู่บ่
รอติดไฟก่อน
รอติดไฟก่อน
ผู้ใดครับ โอ้ อยู่ไกลครับ เข้าไปพักได้ครับ เวลาซ้อม ผู้ใดบ้านไกล
สำหรับผู้ใดบ้านไกล โอ้ สวัสดีครับป้าอ้วน โอ้ มื้อนี้เป็นจั่งใดครับ คือเป็นตาส่งแดงๆ มื้อนี้ เมิดมื้อบ่มื้อนี้ครับ
เมิดมื้อ
ไป
มาอาบน้ำ
หากะพักยกมาอาบน้ำ เฉพาะจากแปดเมิดครับ ทั้งหน้านะครับนี่ จักคนครับ
ครับ นี่ละครับ
สองคนครับจ่าอ๊อก
แต่ว่าก็ซอยเป็นบางครั้ง
โอ้ แสดงว่าป้าอ้วนเมาเลยเป็นไง
แต่ว่าตัดยังบ่ฮู้จักว่าปานใด อาจเดี๋ยวสิเห็นใส่ผมตาเจ้าของ
ป้า <laughs> เอา ขออนุญาตถามจักหน่อยเด้อ มื้อนี้สรุปแล้วจักคลิปแล้วเนี่ย
มื้อนี้สี่ครับ มื้อนี้
ว้าย นึกว่า 10 แล้ว สี่บ่
โอ้ย
โอ้ย สูสี สูสี สี่คลิปดี
มันก็ถ่ายได้หลายอยู่ แต่มันน่ะเสียงติดๆ ขาดๆ ก็ได้ลบออก
ใจเย็น ใจเย็นนะ ก็ได้โทรศัพท์ใหม่ดอก ฮะ อดเอา อดเอา อดเอา
บ่ยากครับ บ่ยาก
จวด จวด
เพราะว่า จวด จวด ถ่ายเจ็ดแปดคลิปมันก็ได้แค่สองสามคลิปหนึ่ง ต้องฟังก่อนดิ ก็แต่กี้ก็ลงไปแล้ว ลงแบบบ่ได้ฟัง ลงไปมันก็เสียงติดๆ ขัดๆ นะครับ
มันฟังบ่สะดวกเนาะ แม่น มันเป็นนำโทรศัพท์ มันเป็นนำโทรศัพท์ เป็นนำเน็ตแต่จะออกไง
บ่ เอา เฮาถ่ายคลิปบ่ได้ใช้เน็ตแหม
แล้วเวลาเฮาโหลดเห็นไหม
อุ้ย
จะออกโหลดอัน 108 บ่ ตั้งค่ามันน่ะ 108 บ่
108 อยู่
โอ้
อันนี้เด้อครับ เพราะว่าอาศัยอันนี้ไฮไฟมันอาจสิไปนั่งอยู่มุมไกลมันอาจสิ
เออ
บางที
เวลาโหลดอะ ถ้าสัญญาณบ่ดีปุ๊บมันสิขาดหายเลย ยามโหลดน่ะ
เออ
แล้วก็เอาก็
เพราะว่าไปอบรมมาเขาบอกให้ฟังว่า คันอยากให้มันเสียงมันชัดนะ เฮาต้องใช้ไวไฟหรือว่าภาพให้มันชัด
ครับ
คันเฮา คันเฮาโหลดแบบว่าอันสัญญาณบ่ดีปุ๊บนี่มันสิ
ขาดๆหายๆ
ขาดๆหายๆ แล้วก็ภาพมันบ่ชัด ขาดๆหายๆนะ มันเป็นนำสัญญาณ
ครับ
มันบ่ได้เป็นนำโทรศัพท์เด้เขาว่า
ว่าซุเทื่อก็มานั่งอยู่นี่เด้
บ่
ตัวว่ามีแต่นั่งอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าไปฮอดพุ้นก็สัญญาณบ่ดี
บ่ ครับ โอ้ย มันจะออกสุดยอดเลย เมื่อใดก็เฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์เฮาลงเพจนะ
โอ้ย ต้องตั้งเพจมาตัว
มีแล้วเพจ ลุงตู่เฮ็ดอะไรเพจ
โอ้ ครับ
ลงเลย เฮาค่าแรงเฮามา เฮาแบ่งครึ่งเลย บ่ต้องผู้ใดน้อยผู้ใดหลาย มาดูแลซอยกันนะ
ลุงตู่ก็เอาโทรศัพท์ของลุงตู่ดีเนาะ
ส่ำกัน ส่ำกัน
แม่น
โตโต้เด้
โตโต้มันอยู่พุ้นบ่ครับ
บ่
ครับ
นี่ครับ ไปทางป๋ามาเลยครับป๋า
ว่าสิทอดปลาหมึกแห้ง
โอ้ เอา จวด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  เสี่ยอ๊อก บ่มีคนเลี้ยงหยังบ่มื้อนี้ครับ เฮ็ดงานมื้อๆ บ่มีคนเลี้ยงหยังบ่
มี มี มี
มีอยู่บ่
ครับ
ใครอยู่ ใครอยู่ตัวนั้น
นิวัฒน์
เลี้ยง
เลี้ยงน้ำ 300 คะแนน
อ๋อ เลี้ยงอันจุเลี้ยงจิหมูกระทะบ่มีบ่
บ่ บ่ บ่
เอาก็ยังดีอยู่
เอาเครื่องดื่มดีกว่า
ก็ยังดีอยู่ มีคนใจดียังซอยอยู่เนาะ ใครว่าบ่มีหยังเนาะ เอาเป็นกำลังใจครับ โอ้ย คันลุงตู่ได้ ลุงตู่สิมาให้อยู่แล้วครับนี่ เอา จวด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 ครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับ ตามมาครับ กับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ นี่ละมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งให้รับทราบครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนแลงๆครับ มาทำตามสัญญานะพี่น้องครับ เช้าเที่ยงเย็น คันมีคลิปหลายกว่าหั้นลุงตู่ก็สิลงหลายกว่าหั้นนะครับ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไปติดตามทางเฟซบุ๊กนะพี่น้องเด้อ กับคลิปสั้นคลิปเรียวครับพี่น้องครับ ว่าลงหยังแน่ครับ กับช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดคือเก่านะครับ ช่องทางเฟซบุ๊กครับพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามแน่ ตอนนี้คือว่าฝากไปยังหมู่พวกทางอันเฟซบุ๊กเด้อ GO1 Official นะครับ ลุงตู่ตอนนี้คือว่าอีเมลลุงตู่นี่คือว่า เวลาเขาแชร์มาทางเฟซบุ๊กแล้วนี่มันบ่มีอีเมล เขาบอกว่าต้องเข้าสมัครใช้งานน่ะนะพี่น้องอะ มันต้องเอาอีเมลไปลงเพื่อที่จะกดติดตามให้ มันบ่มีอีเมล มันบ่มีรหัสอีเมล มันก็เลยติดตามบ่ได้ครับ เดี๋ยวลุงตู่มีโอกาสสิไปหาอาจารย์อำนวยให้เพิ่นเฮ็ดรหัสให้ แล้วก็จั่งสิมากดติดตามให้นำหลังนะครับเด้อ จะได้ขอโทษขออภัยหลายครับ สำหรับผู้ใดที่ลิงก์มาทางเฟซบุ๊กนี่ทุกคนนะครับ ลุงตู่สิเข้าไปแล้วไปกดติดตามให้ มันติดตามบ่ได้ครับ ถ้าเป็นคลิปนะ ออกมาแล้วให้กดติดตาม ต้องไปติดตามยูทูบไปติดตามได้ แต่ว่าทางเฟซบุ๊กมันติดตามบ่ได้ครับ จั่งใดขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เอา มื้อนี้ก็สรุปแล้วได้สามคลิปพอดี ขอบุญขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ที่เสียสละเวลาครับติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปคือเก่าครับพี่น้องครับ จวดๆครับ สวัสดีครับผม นี่